เป็นฝรั่งที่เก็บมานะคะ ก็จะมีความน่าทานมากๆเลย ผิวก็สวยด้วยนะคะ จากการห่อ เมื่อสักครู่ที่ให้ดูถุงห่อไปนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเขาก็จะเนื้อสวย
วันนี้นะคะเราก็จะชวนมาดูฝรั่งที่เราปลูกที่สวนกันค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าทุกท่านดูจนจบคลิปเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกฝรั่งไว้ทานเองแบบเราได้เลยค่ะ ขอให้ตั้งใจดูนะคะ เพราะว่าถ้าปลูกแล้วใช้เวลาแค่ หนึ่ง ปีก็สามารถมีฝรั่งทานเองแบบนี้ แล้วก็มีวิธีการดูแลแนะนำในคลิปท้ายคลิปด้วยนะคะ ถ้าอยากมีผลไม้ไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ก็ต้องปลูกฝรั่งไว้ทานเองแบบเราค่ะเราเนี่ยประหยัดมากเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ต้องซื้อผลไม้ทานเลยค่ะ
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บฝรั่งค่ะ ที่สวนนะคะ นอกจากมีมะยงชิดแล้วนะคะ เราก็ปลูกฝรั่งนะคะ ไว้ทานตลอดทั้งปีเลยค่ะ แต่ก็มีไม่ได้เยอะนะคะ มีมีไม่ได้แบบว่าเป็นร้อยต้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเพิ่งเริ่มปลูกนะคะ แล้วก็คิดว่าตอนนี้เริ่มจะทานไม่ทันแล้ว ต้นฝรั่งเนี่ยนะคะ ถ้าจะได้กินเนี่ยเราก็จะต้องห่อลูกด้วย เวลาห่อเราต้องห่อตั้งแต่ผลเล็กๆขนาดนี้เลย ไม่ทราบเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ผลเขาจะเล็กๆประมาณนี้ก็เริ่มห่อแล้วนะคะ ที่บ้านเนี่ยก็จะห่อสองชั้นนะคะ ก็จะห่อเป็นแบบว่า ถุงพลาสติก ข้างในแบบนี้นะคะ
สำหรับที่สวนเรานะคะ ก็จะใช้ถุงห่อฝรั่งแบบเป็นถุงที่สำเร็จรูปแบบนี้ เราหาซื้อได้จากใน Shopee ได้เลยนะคะ ถุงเขาก็จะแบบเจาะรูระบายน้ำให้เราด้วยนะคะ เป็นมัดมัดละร้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็อีกแบบที่อยากแนะนำนะคะ ก็จะเป็นถุงผ้าที่ทำจากผ้าสปันนะคะ แบบนี้เขาก็จะมีความเหนียวทนทานแล้วก็นำมาใช้ใหม่ได้ ท่านใดที่ว่าเสียดายอยากลดโลกร้อนก็ใช้ถุงผ้าสปันก็ได้ มันเอาไปห่อได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ พวกผักผลไม้กล้วยองุ่นแอปเปิลหรือว่า ผลไม้ต่างๆในบ้านมะม่วงองุ่นอะไรอย่างเงี้ย ที่ท่านปลูกไว้อะไรเงี้ยอยากจะห่อก็ง่ายๆเลย มันจะมีเชือกรูดนะคะ แบบนี้มันจะใช้งานง่ายแล้วก็สามารถที่จะป้องกันพวกแมลง พวกแมลงศัตรูพืชนก แล้วก็พวกกระรอกสัตว์อื่นๆนะคะ ที่มาคอยกัดกินผลไม้หรือว่าผลผลิตของท่านพวกผักก็ได้นะคะ เชือกรูดสองด้านเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ ถุงผ้าสปันแบบเชือกรูดเนี่ยมีประโยชน์คือถ้าท่านใช้แล้วท่านก็นำไปซักน้ำแบบเบาๆได้นะคะ แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ แพ็คหนึ่งเขาก็ร้อยชิ้นเหมือนกันระบายอากาศได้ดี แต่ว่าราคามันก็จะสูงกว่าถุงพลาสติกที่เราใช้นิดนึงนะคะ ท่านใดที่แบบว่าอยากมีความสะดวกก็ลองใช้ดูได้ค่ะ และอย่างในกรณีนะคะที่ท่านไม่มีถุงแบบนี้ไม่สามารถหาซื้อได้ก็ใช้ถุงธรรมดาทั่วไปอะค่ะที่ใส่ของ ทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็เราก็ผูกมัดถุงด้านบน แล้วเราก็ใช้กระดาษที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยห่ออีกทีเพื่อป้องกันแสงแดดนะคะ เพราะว่าอันถุงธรรมดาแบบเนี้ยมันจะทำให้ผิวเขาว่าไหม้ได้เวลาโดนแสงมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล อย่างที่บ้านเนี่ยแม่เขาก็ประหยัดนะคะ บางทีถุงอันนั้นมันหมดเราก็ใช้ถุงแบบนี้ก็ได้ หรือใช้ร่วมกันก็ได้นะคะเวลาที่เราห่อนะคะ บางทีแมลงอะค่ะ เขาก็เข้าไปทางปากถุงได้ ก็ต้องมัดให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางลูกมันก็โดนเจาะเหมือนกันค่ะ ลูกเขาก็เลยผิวไม่ค่อยสวยอะค่ะ
กระดาษอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ จะต้องห่อสองชั้นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บฝรั่งไปทานกันนะคะ จากหลายคลิปที่ผ่านมาก็เก็บฝรั่งบ่อยแล้ว แต่ก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปจริงจังของฝรั่งสักทีนึงนะคะ วันนี้ก็จะมาถ่ายคลิปแบบว่าลูกฝรั่งของแม่นะคะ ลูกฝรั่งของแม่เนี่ยเขาก็จะมีหลายพันธุ์มากเลยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบไส้แดงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะคะ ลูกนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้ว ก็แกะถุงออกนะคะ รู้สึกถุงจะคับไปด้วยค่ะ เวลาที่เราห่อนะคะ ถุงที่จะห่ออย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องเอ่อเจาะเจาะถุงด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมันก็จะหยดประมาณนี้นะคะ เจาะที่ถุงพลาสติกด้วยนะคะ เป็นถุงแบบว่าถุงแบบประมาณนี้ ที่แม่เขาใช้นะคะ แต่ว่ามันก็จะมีหลายแบบที่เป็นถุงสำเร็จรูป แต่อันนี้คือประหยัดนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ แล้วก็เจาะเอา เจาะอันนี้ให้น้ำหยด เวลาเรารดน้ำต้นไม้อะ มันก็จะหยดลงไปข้างล่างได้แบบนี้นะคะ แล้วลูกฝรั่งอ่ะ เดี๋ยวลองให้ดูลูกฝรั่ง นี่นะคะ ลูกฝรั่ง เห็นไหมคะว่าแบบน่าทานมากๆเลย นี่นะคะก็เป็นฝรั่งที่เก็บมานะคะ ก็จะมีความน่าทานมากๆเลย ผิวก็สวยด้วยนะคะ จากการห่อ เมื่อสักครู่ที่ให้ดูถุงห่อไปนะคะ เห็นไหมคะ ลูกเขาก็จะผิวสวยนะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนลูกฝรั่งได้เลยค่ะ เวลาขายหรือนำไปทานนะคะ เราก็จะได้ราคาดีด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นลูกฝรั่งที่ปลูกเองนะคะ ปลูกธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยจากธรรมชาติเลยที่บ้านก็จะใส่ปุ๋ยพวกขี้วัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ใส่สารเคมีใดๆเลยนะคะ ก็คือทานแล้วปลอดภัย ที่จริงก็สามารถทานได้เลยนะคะเนี่ย จะให้ดูฝรั่งต้นที่เก็บมาสักครู่นะคะ ว่าต้นเขาสูงนิดเดียวเองค่ะ นี่นะคะ ต้นเขาสูงประมาณนี้เอง แต่เขาก็ลูกดกนะคะ นี่ ต้นเขาแค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ แต่ว่าก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ ได้ได้ทานเนี่ยไม่รู้กี่รอบแล้วด้วยค่ะ แบบว่าได้ทานเกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะ เขาก็จะแบบว่าทยอยสุกทยอยแบบใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ย แต่บางลูกก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าห่อไม่ทัน ถ้าเราห่อไม่ทันนะคะ แมลงก็จะไปเจาะลูกข้างในได้อะค่ะ ทำให้แบบโตมาแล้วมันไม่สวยแบบแบบนี้นะคะ ฝรั่งนี่แมลงก็จะชอบมาก นี่
สำหรับโรคและแมลงที่เป็นปัญหาสำหรับเกษตรกรที่ปลูกฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นพวกแมลงวันทองอะค่ะ ที่คอยจะเจาะผลฝรั่งนะคะ แล้วก็ฟักเป็นตัวหนอนแบบนี้นะคะ คือช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ อากาศมันก็จะเย็น แล้วผู้ปลูกฝรั่งเนี่ยก็จะมีผลกระทบมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจะต้องรับมือกับแมลงวันพวกแมลงวันผลไม้เนี่ยค่ะ เขาก็จะวางไข่นะคะ ในผลฝรั่งอะทำให้ผลก็จะมีผิวที่ไม่สวยนะคะ เป็นระยะที่หนอนเนี่ยก็กำลังเจริญเติบโตในลูกฝรั่งนะคะ มาทำลายผลฝรั่งชอน ชอนชัยกินเนื้ออยู่ภายในนะคะ ทำให้ผลเน่าแล้วก็ร่วงได้ง่ายนะคะ เวลาที่เราจะป้องกันนะคือต้องรักษาความสะอาดของต้นด้วยนะคะ โดยการตัดแต่งกิ่งออกไป คือเวลาที่เราจะห่อผลเนี่ยนะคะ เราก็ต้องเริ่มห่อตั้งแต่ดอกเขาบานแล้วเริ่มเป็นผลเล็กๆเลยนะคะ เพื่อป้องกันแมลงเนี่ยค่ะ เขามาเจาะลูกฝรั่ง อันนี้เราก็ไม่ต้องฉีดยาใดๆนะคะ เราป้องกันด้วยวิธีธรรมชาติ แต่เราไปค้นข้อมูลมานะคะว่ามีอีกวิธีหนึ่งค่ะ ก็เขาจะติดกับดักนะคะ โดยใช้สารล่อชนิด เมทิลยูจินอลนะคะ ผสมกับสารฆ่าแมลงมาลาไทออนนะคะ ในอัตราส่วน สี่ต่อหนึ่ง นะคะ หยดลงบนก้อนสำลี สี่ถึงห้า หยดนะคะ แล้วก็เอาไปแขวนเป็นกับดักเพื่อกำจัด แมลงวันตัวผู้นะคะ ก็จะพบว่าการระบาดของแมลงวันเนี่ยก็จะลดลงนะคะ มันก็จะไม่เพิ่มปริมาณแมลงวัน แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการฉีดพ่นด้วยเหยื่อโปรตีนนะคะ ใช้เหยื่อโปรตีนผสมสารมาลาไทออนในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ลองค้นดูใน Google มาฝากทุกท่านนะคะ ว่าเป็นวิธีการกำจัดแมลงวันแบบง่ายๆเลยค่ะ
ที่เป็นสีแดงๆแบบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ เพราะว่าไม่ได้ใช้กระดาษรองนะคะ ก็จะไม่แดดได้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้กระดาษนะคะ อีกก็จะโดนไหม้แดดแบบนี้นะคะ ลูกก็จะไม่สวยเป็นแบบนี้นะคะ คือ คือว่าเวลาที่เราห่อเนี่ย เราก็ต้องมีกระดาษอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แดดมันร้อนจัด พอแดดร้อนจัดเนี่ยลูกก็จะไหม้แบบนี้ไปเลย หรือไม่เขาก็โดนแบบว่าโดนแมลงเจาะนิดนึงเขาก็ ลุกลามใหญ่โตเป็นแบบนี้ไปแล้วนะคะ เป็นสีน้ำตาลเลยค่ะ ไม่น่าทานนะคะ แบบนี้ ก็แต่ก็เก็บไปค่ะ แล้วก็เสียดายนะคะ เอาไปทานได้ นี่ค่ะ ก็ยังมีอีก ลูกนี้ก็โดนเหมือนกัน นี่นะคะ นี่ก็เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะไป เก็บต้นอื่นๆบ้างนะคะ ต้นนี้ก็ เดี๋ยวลองสงสัยลูกนี้ว่ามันใช้ได้หรือยัง มีหลายต้นค่ะ แต่ก็เก็บไปดีกว่า เก็บทั้งถุงนะคะ ขออนุญาตเก็บทั้งถุงเลย ใช้มือเดียว อีกมือถือกล้องค่ะ นี่แม่มาช่วยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายแม่ให้แม่เก็บดีกว่าค่ะ จะได้สะดวก ฮัลโหล นี่ค่ะแม่ แม่มาเก็บแล้วนะคะ นี่นะคะ แม่เขาก็มี ลูกเล็ก นะคะ แม่ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ ลูกก็เล็ก ลูกเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อน
ตอนนี้มัน
เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูนะคะ ต้นก็ประมาณนี้ค่ะ ต้นไม่ได้ใหญ่ต้นเล็กๆ แต่ว่าก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ แล้วก็มีตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็มีในบ้านอีก มีสาม ตรงนี้มีสามต้น ก็พอทานแล้วนะคะ
รู้ไหมคะว่าผลฝรั่งที่ไม่สวยเกิดจากได้หลายสาเหตุนะคะ ผิวไม่เรียบหรือผิวขรุขระเนี่ยเกิดจากการได้รับไนโตรเจนมากเกินไป ถ้าขั้วหรือจุกสูงเกิดจากการได้รับแคลเซียมมากเกินไป ถ้าทรงผลแป้นไม่สม่ำเสมอหรือบิดเบี้ยวเนี่ยเกิดจากการได้รับฮอร์โมนขยายขนาดผิดอัตราส่วนหรือว่าไม่ได้รับฮอร์โมนเลยก็ได้นะคะ หรือเกิดจากเกสรที่ไม่สมบูรณ์ผสมกันหรือได้รับจิบเบอเรลลินมากเกินไป เวลาที่เนื้อเนื้อฝรั่งเนี่ยนะคะ มันไม่ดีก็จะมีหลายสาเหตุ เช่นเนื้อหยาบก็เกิดจากการได้รับแคลเซียมน้อยเกินไปนะคะ เปลือกสีเขียวหนาเกิดจากการได้รับโพแทสเซียม ช่วงผลแก่ก่อนเก็บเนี่ยน้อยเกินไปนะคะ การที่ฝรั่งไส้หลวมหรือเป็นโพรงเนี่ยเกิดจากการได้รับแคลเซียมน้อย ถ้ามีเมล็ดมากเกิดจากการได้รับสังกะสีมากเกินไป
นี่นะคะ
ใกล้ๆสิ
เจอลูกนี้ค่ะใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวแม่จะให้ดู
เอามือแม่นี่ มือแม่
โอ้
เห็นไหมมือแม่นี่
ลูกนี้อยู่ใต้ต้นนะคะ แต่ใหญ่มากๆ นี่ใหญ่มากๆเลย
เนี่ยมือแม่ขนาดนี้
โอ้โห แม่เก็บเลย นี
นี่ค่ะ
่
นี่ค่ะ
โอ้
เพราะอะไรมันถึงใหญ่ เพราะว่าเขาจะอยู่ลำต้นแกนกลางของเขาเนี่ย เขาได้อาหารดี
อ๋อ
เนี่ยขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะใหญ่นะเออถ้ามันอยู่
อ๋อเหรอข้างล่างจะใหญ่เหรอ
ถ้ามันแบบว่าอาหารเขาดีเขาได้รับอาหารเยอะ
อ๋อ
เขาไม่มีกิ่งเล็กๆอย่างนี้ อาหารเยอะ
อ๋อ ถ้าออกจากกิ่งใหญ่โดยตรงก็จะใหญ่
เออ เออใช่
แบบนี้
เนี่ยเดี๋ยวก็ใหญ่นะลูกเนี้ยเนี่ย
โอ้ลูกนั้นก็จะ เอ้ย มันออกจากไหนแม่
นี่นี่ออกต้นนี้
ออกจากกิ่งเล็กก็จะไม่ใหญ่ อ๋อ เวลานั้นก็ต้องตัดทิ้งบ้างใช่ไหม
อืม
อืม
เนี่ยอันนี้โดนต่อยแล้ว
โดนต่อยของไม่ทันแบบนั้นนะคะ
อืม
ลูกก็จะลายๆแบบที่เห็นเมื่อสักครู่ค่ะ
เนี่ยโดนต่อยแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ย
ต้องห่อเล็กกว่านี้เนาะ
อืม
นี่อันนี้ ใหญ่ไหม ออกจากกิ่งเล็ก
อืม
อ๋อ จะต่างกัน ใหญ่จริงๆ ก็จะได้ประมาณนี้เทียบกันแม่ <laughs> ต่างมาก นะคะ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะคะ เก็บไปเรื่อยๆ เริ่มจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ ไม่มีที่วางได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ แม่บอกว่าถ้าฉีดฮอร์โมนนะคะ ก็จะได้เยอะเลย ดอกฝรั่ง เวลารดน้ำนะคะ เราอย่ารดโดนยอดมากนะคะ เพราะว่าเขาจะมีดอกอย่างนี้แล้วเขาจะไม่ติดเป็นลูกนะคะ ดอกฝรั่งก็น่ารักมากเลยค่ะนี่ น้ำก็จะรดที่โคนฝรั่งนะคะ อันนี้นะคะเขากำลังเริ่มจะออกดอกแบบ แบบเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ดอกก็จะเป็นประมาณนี้ หลังจากนั้น ดอกก็จะกลายเป็นลูกน้อยแบบนี้นะคะ พอเป็นระยะนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์มาห่อได้แล้วค่ะ เตรียมกระดาษมาห่อ เนี่ย ก็จะเริ่มมีอีกหลายลูกที่จะต้องห่อแล้วนะคะ นี่ ตรงนี้ด้วย เยอะไปหมดเลยค่ะ ทานได้ตลอดปีนะคะ ปลูกฝรั่งเนี่ยเราสามารถปลูกในบ้านจัดสรรก็ได้ หรือว่าปลูกในสวนก็ได้ ปลูกไว้ต้นสองต้นก็พอทานแล้วนะคะ บ้านใดนะคะ มีพื้นที่อยู่เล็กน้อยลองปลูกดูนะคะ ก็จะได้ผลไม้ทานตลอดปีไม่ต้องเสียเงินซื้อเลยค่ะ แล้วก็อีกลูกอีกต้นหนึ่งที่แนะนำนะคะ ก็คือต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง อันนี้ก็ดกมากๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้ลูกอีกแล้ว อันนี้คนละต้นกับต้นหน้าบ้านนะคะ ลูกก็จะใหญ่มาก มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงของสวนเรา แม่ก็ปลูกไว้นะคะมาคอยดูผลผลิตอยู่เรื่อยๆ
นี่มาถ่ายสองลูกนี้สองลูก
ตรงนี้ก็ดกดกมากๆเลย ตอนนี้กิ่งพันธุ์ยังมีอยู่นิดหน่อยนะคะ สามารถมาติดต่อได้ที่สวน สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเราเลยค่ะ อ่า นี่ ลูกนี้ก็ใหญ่นะคะ เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ลูกค้าก็ลองกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง คือต้นเขาไม่ได้ใหญ่ต้นเล็กแค่นี้เอง ระดับนี้ ระดับนี้เองนะคะเนี่ย แต่ก็มีลูกเยอะมาก อันนี้เรียกได้ว่าเร็วกว่ามะยงชิดนะคะ มะยงชิดจะต้องรอนาน แต่เราปลูกอันนี้เป็นไม้พี่เลี้ยงไว้ก็ได้ ต้นข้างบ้านนะคะ แม่ก็ กำลังจะเก็บ อันนี้พันธุ์อะไรนะแม่ แม่อันนี้พันธุ์อะไรอ่ะ
เออหงเป่าซือหงเป่าซือ
หงเป่าสือที่เป็นไส้แดง
ใช่
นี่นะคะ ไหนแม่โชว์หน่อย อ๋อ นี่ก็ลายเหมือนกัน แต่เนื้อจะเป็นสีแดง
ตูดเขาจะกว้างอย่างนี้
ตูดจะกว้างอ๋อ
เออ
อ๋อ ก็ดกเหมือนกันนะคะ หงเป่าสือ
เนี่ยเดี๋ยวไปผ่าตลาด
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองมาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้พันธุ์หงเป่าสือนะคะ ที่แม่บอกว่า ด้านนี้เขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยด้านนี้เขาจะไม่เหมือนกัน เขาจะแป้นๆกว่ากว้างๆกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ดูกรอบมาก ดูเสียง ไม่ชอบทานฝรั่งสุกค่ะ แต่ว่าฝรั่งสุกมันก็อร่อยดีนะคะนี่ ให้ลูกค้าดู นี่ค่ะ มันก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ แต่ลูกนี้ไม่ค่อยชมพู เคย เคยทานที่มันแบบชมพูมากกว่านี้ด้วยค่ะ แต่ลูกนี้ก็ออกสีชมพูแบบนี้นะคะ ชมพูอ่อนๆ ชาติก็จะหวานมากเลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย ยิ่งถ้าไส้ในไส้ข้างในนะคะ เป็นสีชมพูจัดๆเนี่ย ก็จะหวานมากๆเลยค่ะ แต่ลูกนี้หวานกลางๆ ไม่ได้หวานมากนะคะ ถ้าอยากมีฝรั่งไว้ทานทั้งปีนะคะ อย่าลืมปลูกฝรั่งกันนะคะ เลือกพันธุ์ดีๆมาปลูกก็ได้ค่ะ มีหลายพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็จะได้มีฝรั่งทานกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ